กระแสโจมตีตอนนี้มาถึงท่านนายกด้วยส่วนหนึ่งว่าทำไมถึงมีแผนการรับมือการน้ำท่วมได้แค่นี้ครับ
เอ่อผมเพิ่งเข้ามาสี่เดือนเนี่ยครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือของเรามันก็เก่ามากแล้วแล้วก็เรือของเราก็มีอยู่สี่ห้าลำรถก็เก่าแล้วแล้วก็ผมก็ก็เลยช่วยเอ่อเท่าที่กำลังของเราจะช่วยได้อะครับ
แล้วผมสังเกตดูธงเนี่ยมันต้องเป็นธงแดงไม่ใช่แล้วยังทำไมยังเป็นธงเขียวอยู่ครับ
คือคือคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือคือคือธงเนี่ยเราเราเราชักให้เป็นธงแดงแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าใครไปดึงไปดึงเล่นนะครับอาจจะมีคนมาเปลี่ยนครับ
อ่าแล้วก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยท่านบอกว่าเอาอยู่แล้วทำไมตอนนี้ถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ก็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 ถ้ามีคนตั้งคำถามแบบนี้เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ของของผมก็สั่งไว้ว่าเอ่อ ถ้ามีคนถามแบบนี้ให้ให้ให้ไปถามปีห้าสี่ครับ
และตอนนี้มีการเด้งการโยกย้ายกันเยอะเลยและทำไม ท่านถึงยังอยู่ได้ครับเนี่ย ทำไมถึงไม่โดนเด้งครับ
อ๋อเด้งผมไม่ได้หรอกครับเพราะลูกพี่ผมดีครับสนิทกันครับ
ใครครับลูกพี่ท่านนายกครับ
อ๋อบอกไม่ได้ครับผม